สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ประยุทธ์โยนชัชชาติหารือเอกชนเองปมรถไฟฟ้าสายสีเขียว นายกยันปมรถไฟฟ้าสายสีเขียวรัฐบาลทำตามกรอบอำนาจและกฎหมายชี้การแก้ปัญหานี้กทม.และเอกชนต้องคุยตกลงกันยันอยากให้เปิดได้ วันที่ 13 มิถุนายน 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ถึงความคืบหน้าและการแก้ปัญหาเรื่อง รถไฟฟ้าสายสีเขียวว่าเรื่องดังกล่าวดำเนินการตามกฎหมายความรับผิดชอบของใครก็ถือว่าเป็นของผู้นั้นซึ่งเรื่องดังกล่าวทราบว่ามีการพบปะหารือกันระหว่างนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพกับบริษัทเอกชนซึ่งก็ต้องว่ากันไปในส่วนของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายทุกประการตามกรอบอำนาจของรัฐบาล ผู้สื่อข่าวถามว่าหากเป็นเช่นนั้นก็ต้องรอจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ยังไม่ทราบก็สุดแล้วแต่ว่าได้มีการหารือกันมีผลอย่างไรทราบว่ามีการพูดคุยกันถึงเรื่องการใช้จ่ายหนี้สินก็ว่ากันไป เพราะทั้งหมดอยู่ในกรอบอำนาจของผู้ว่ากทม.ไปแล้วตามมติคณะรัฐมนตรีครม.ที่ผ่านมาก็มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เมื่อยังดำเนินการไม่ได้ก็ต้องแก้ปัญหาต่อไปซึ่งก็เป็นเรื่องกทม.ที่ต้องหาแนวทางในการแก้ปัญหาว่าจะเอาอย่างไรกันต่อไป ส่วนจะถึงรัฐบาลหรือเปล่าก็ต้องไปดูอีกทีว่าไหวหรือไม่ และเราควรจะทำได้แค่ไหนอย่างไร ทั้งนี้รัฐบาลก็อยากให้เปิดให้ได้และต้องการให้มีการแก้ปัญหาให้ได้ซึ่งที่ผ่านมา ก็มีการดำเนินการตามกฎหมายมาโดยตลอดแต่เมื่อมันทำไม่ได้ความจริงก็มีแนวทางที่จะทำกันอยู่แล้วที่ผ่านมา แล้วตอนหลังมันมีปัญหาพัวพันกันอยู่หลายเรื่อง ซึ่งรัฐบาลไม่ได้ลงไปในความขัดแย้งตรงนั้น เพียงแต่ต้องการให้มีการแก้ไขปัญหา แต่ก็ยังแก้ปัญหาเดิมๆไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของกฎหมายข้อตกลงและความรับผิดชอบมันก็ต้องแก้ไปตามนั้นเรื่องนี้ก็สุดแล้วแต่ขอให้รอฟังกันอีกทีก็แล้วกันพลเอกประยุทธ์กล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ